วันนี้ใส่น้อยดีกว่า โอ้ยต้องทำยังไงดีอ่ะ วิธีนี้ถูกหรือเปล่า
ฮะผิดแล้ว เอามะเขือไปคนกับกะทิทำไมอะเอาหัวกะทิอะผัดกับเครื่องแกง ใส่ก็เยอะก็อร่อยนะ
เดี๋ยว
จริงเหรอครับ
ก็สลด
เขามะเขือพวง
ฉุนขึ้นมาในหูจมูกเลยใช่ไหม
ว้า
สวัสดีครับ <laughs>
สวัสดีครับทุกคนผมยุ่นนะครับวันนี้นะครับทุกคนผมมีเนื้อนะเนื้อวัวครั้งนี้นะครับทุกคนผมไปซื้อถูกนะร้านแม่ค้าเป็นคนอิสลามใช่ไหมครับแต่ว่าผมก็ถามว่าผมขอเนื้อวัวนะครับวันนี้จะทำ
อืม แกงเขียวหวานค่ะ
แกงเขียวหวานเนื้อใช้เนื้อตรงไหนดีครับแล้วก็แม่ค้าแนะนำให้นะ
จ้ะ
ผมก็เตรียมของเรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ยมะเขือก็ผมก็หั่นแล้วก็ใส่น้ำเย็นแล้วก็เกลือนะ
อืมจ้ะ
ทำให้เป็นไม่ดำ
อันนี้ใบอะไรนะคะ
นี่ใบชะพู
ไม่ใช่ตอบมั่วได้ไง
ใบ นี่หัวระพาแล้วก็เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะเขาก็หั่นเนื้อเสร็จปุ๊บใช่ไหมเราต้องไปเก็บ มะเขือพวงเหรอ
จ้ะ พวงค่ะ
มะเขือพวงแล้วก็เก็บ ใบมะกรูดนะ
จ้า
มะเขือห่วงของบ้านเราคงดีนะ
มะเขือพวงค่ะมะเขือพวง
มะเขือพวง
ดำนะ
ลูกเดียวก็เอา
อันนี้วันนี้ใส่น้อยดีกว่า
อันนี้ยูนเป็นคนปลูก
อันนี้ต้นของผมนะแม่รู้ใช่ไหมครับแล้วก็เนี่ยมะเขือนี่เธอเห็นปะ
จ้า
เห็นจ้ะ
มะเขือนี่สีส้ม
อันนี้เขาไม่เรียกมะเขือเขาเรียกมะอึก
ๆมะเอิก
มะอึก
มะเอิกก็ของผมนะ
เธอแม่ขี้โกง
ทำไมอ่ะ
แม่ตัดต้นมาเลย
โอ้โห
แดดมันร้อนไง
แม่ผมคิดว่าพอแล้วนะ
ไม่เอาเยอะๆแม่ชอบยุน
เยอะกว่านี้หรอครับมีนี่ด้วยนะมะเขือกลมๆด้วยนะ
อันนั้นมะเขือ
มีมะเขืออันใหญ่
อันนั้นเราเรียกมะเขือเปราะ
มะเขือเปอก
ไม่ค่อยอร่อยหรอกอันนี้อร่อยสุดแล้วอันนี้ของดีเลยแหละไปเอาต้นนู้นมาอีกหน่อยนึง
โอ้โห แม่ ยังไม่พออีกเหรอครับ
สักหน่อย
เยอะนะ
อย่างเงี้ยเลือกออกเนี่ยมันต้องลูกประมาณเนี้ยยูน เนี่ยขาวๆอย่างเงี้ยอร่อย
ไม่หมายความว่าให้เก็บอีกใช่ไหมครับไม่พอ
ใช่ ตัดลูกขาวๆ
เอาลูกที่มันกำลังเป็นสาวค่ะใส่นี่ค่ะใส่ท้องเขานี่
เธอเป็นแคนการูเหรอเธอดูดิเป็นแคนการูเหรอมีทุกอย่างนะ อันนี้คือครั้งแรกนะแม่บอกว่าใส่เยอะๆปกติแม่บอกว่าใส่พอดีพอดีใช่ไหมอันนี้คือครั้งแรกอ่ะ
นี่ค่ะตรงนี้ก็มีค่ะหัวเธอเนี่ย
พอแล้วมั้ง
นั่นเนี่ยเขาดูให้ค่ะ
แล้วก็ใบมะกรูดด้วยนะโอ้ยโทษทำไมหาเก่งจังทำไมผมก็ยืนอยู่ตรงนี้ก็มองเห็นนะครับทุกคนตอนผมตัดใช่ไหมก็มองไม่เห็นนะเธอเหมือนคนนี้เลยอ่ะซีรีส์จีนอ่ะ
อะไรคะ
ผู้หญิงอ่ะตื่นเช้าเก็บของแล้วก็แบบทำอาหารให้แบบแฟนกินอะไรเงี้ย
ฝันไปเถอะฝันไปเถอะ หมดต้นแล้วค่ะ
แล้วก็นี่ใบมะกรูดนิดนึง
มะกรูด
นี่ไง
ไม่ต้นนี้มันไม่ดี
ไม่ยังไงยังไงก็หั่นอยู่แล้วจ้าไม่ต้องสวยก็ได้
นี่มันไม่ใช่ต้นมะกรูดนี่มันต้นส้มโอ
อ๋อจริงเหรอ เมนูในวันนี้อร่อยมากก็ได้นะครับทุกคนเพราะว่าเราเก็บทุกอย่างจากของเรานะส่วนเรานะ
อ่ะเธอถือไว้ถือไว้ถือไว้
โอ้ยไม่เอาหมดเต็งเยอะพอแล้วตอนนี้พอแล้วไป โอ้ หมดเต็งเยอะขนาดนี้ให้ผมถือ แล้วก็ทุกคนผมก็ผัดเนื้อก่อนนะครับผัดเนื้อวัวก่อนนะ
ใส่หางกะทิก่อนเหรอคะ
จ้ะ
ทำไมอะคะ
ไม่รู้หัวกะทิแบบเข้มข้นเกินบ้าง
เอ้ยมันยังไม่เดือดเลยนะ
ไม่เป็นไรแค่ผัดเนื้อวัวอย่างเดียวไง
อืม ใครหั่นเนี่ยสวยจัง
คุณส้มนี่แหละ
อืม
ทุกคนสงสัยว่าเอ้ยทำไมยุนใช้กระทะแบบไม่มีหูจับอย่างนี้ใช่ไหมครับ
อืมอืม
เพราะว่ากระทะสีดำๆของเราใช่ไหมครับสนิมอีกแล้ว
สนิม
สนิมเยอะ
อ๋อ
ขี้เกียจขัดทุกครั้งเลยเดี๋ยวคราวหน้าผมก็แบบซื้อที่กระทะอย่างนี้ดีกว่า
อืมจ้ะ
อย่างนี้แบบไม่มีสนิมเนาะ เนื้อเยอะเกินไปปะ
กินให้อร่อยบ้าง ใช้หางกะทิตลอดเลยเหรอคะ
ไม่หัวกะทิต้นทำนี่ไงแกงไงไฮไลท์ไง
อ๋อ ดมทำไมคะ
ว่าเสีย
ไม่เสียค่ะ อยู่ได้ประมาณ2 วัน 3 วันค่ะรัดยางเก่งด้วยนะ
ถ้าคนเกาหลีดูใช่ไหมตกใจเลยนะ
เหรอ
ที่เกาหลียังไม่มีใครใช้ยางอย่างนี้มัดไง
แล้วใช้อะไรรัดล่ะคะ
กองอ่ะกองพลาสติกอะไรเงี้ย
อืมแล้วคนเกาหลีเอายางไว้ทำอะไรอะคะ
ช่วงนี้ไม่ใช่มั้งแค่มัดผมไม่รู้
อืมอืม
สุกประมาณนี้ก็พอนะแต่จริงๆอ่ะน้ำเยอะเกินไปนะผมก็นำเททิ้งหรือว่า เอาไว้เก็บก่อนนะครับทุกคน
ทำอะไรต่อคะคุณยูน
Main story ไง
หูใช้กระทะใบนี้เลยเหรอคะ
ใช่เธอดูดิวันนี้มีหมูวันนี้มีเนื้อกับมะเขือเยอะแค่ไหนแล้วก็เธอบอกว่าหัวกะทิใช้ตรงไหนใช่ไหม
จ้า
ตรงนี้แหละ
หัวกะทิคือส่วนที่เข้มข้นที่สุด
ใช่
กระทะใหญ่เวอร์ค่ะ อื้อหือพอชมเรื่องรัดยางอ่ะรัดอยู่นั่นแหละนะ
จริงเหรอ อันนี้ แตกมันแล้วใช่ไหม
อืม
ใส่มะเขือไปเลยวันนี้ใส่มะเขือเยอะนะ ทุกคนผมก็สุดท้ายทำได้แล้วนะ ปกติผมก็ใช้มะเขือแบบดำปีใช่ไหมครับแต่วันนี้ไม่ดำปีนะจริงๆอ่ะอันนี้ต้องชวนแม่มาทำนะ
อืม
โอ้ยต้องทำยังไงดีอ่ะวิธีนี้ถูกหรือเปล่า เธอวิธีนี้ถูกใช่ไหมอันนี้ถูกใช่ไหมวิธีนี้ถูกใช่ไหมเขาไม่แน่ใจอาหารในวันนี้จะอร่อยหรือเปล่า
แล้วมาแล้วปรุงไก่
โอ้ย โอ้แม่มาแล้วเหรอครับ
ฮะผิดแล้ว
เอาจริงเหรอครับ
เอามะเขือไปคนกับกะทิทำไมอ่ะใครสอน
บอกว่า ที่ YouTube บอกว่าทำอย่างนี้อร่อยกว่าแตกมันกะทิแตกมันแล้วก็ใส่มะเขือนิดๆ
อันนี้ตักขึ้นก่อน ตัก
เอาจริงเหรอครับ
เอาหัวกะทิอะผัดกับเครื่องแกง
ผักเครื่องแกง ดีนะผมทำผิดถ้าผมทำไม่ผิดใช่ไหมแม่ก็ไม่มาดู
เอา
เมื่อกี้ที่เธอตะโกนคือเรื่องจริง
แล้วก็ผัดกะทิอีกแล้วเหรอครับ
กับเครื่องแกงไง
อ๋อใส่เครื่องแกงไปเลยตัวนี้
ใช่ใส่ไปเลย แค่นี้พอมั้ง
ใส่หมดก็แบบเข้มข้นดีนะ
ก็เผ็ดเกินไปสิเอาแค่นี้ก่อนไหมเนื้อเท่าไหร่
เนื้อเป็นโล
เนื้อเป็นโลเอางั้นเอาไปเลยงั้นเอาไปเลย
เป็นกิโลนะครับ
เนื้อนี่จริงๆมันเยอะไปนะ
กลัวกินไม่อิ่มไหมคะ
ยืนทำเงี้ยเปิดไฟอ่อนๆก่อนนะคั่วให้กลิ่นออกก่อน
อ๋อใช่ต้องทำอย่างนี้อ่ะเขาผิดจริงๆ
ให้กลิ่นออกแล้วยืนก็เอาเนื้อลงไปผัด นะ
ครับ
เออให้กลิ่นออกก่อนห่างกะทิอ่ะใส่สุดท้ายเลย
อันนี้แกงเขียวหวานทำไมแกงสีเหลือง
ไปเอาสีเขียวมาใส่
แม่วันนี้กินข้าวหรือยังครับ
รอ
รอใช่ไหมครับแม่วันนี้ไปซื้อน้ำแข็งหรือยังครับ
วันนั้นคุณลุงปิดร้านไม่ได้โกหก กลิ่นออกแล้วใช่ไหม
โอ้ครับ
อ่ะ กลิ่นออกแล้ว
เทหมดเพราะว่าอันนี้กะทิ
อ่ะแล้วลูกก็เดี๋ยวเปิดไฟแรงแล้วก็รวน
ครับ
ให้เนื้อสุก ครึ่งกระบวยปลาอีกหน่อยอีกหน่อย
น้ำปลานี่เค็มนะจ๊ะ
ใส่ก่อนใส่
เลย
อันนี้น้ำปลานี้เค็ม
นะ
แกงเขียวหวานนี้ต้องหวานใช่ไหมครับ
ไม่ต้องหวาน <laughs> ชื่อมันเขียวหวาน
มันจะออกแบบว่ากินกับน้ำปลาอร่อยค่ะ
เออ พอละพอละ
ไหนเธอบอกว่ามะเขือเธอไม่ดำไง
เพราะว่าเขาผัดมาแล้วไง ก็เข้มข้นดีนะ
น้ำตาลอีกสักหน่อยน้ำปลาอีกสักนิด
ยังไม่เค็มยังไม่หวานเลยเดี๋ยวรสชาติเข้มข้นดีนะให้ส้มชิมดีกว่าส้มชิมเพราะว่าส้มชอบกินอาหารนี้อย่าชิมกับเนื้อนะเธออย่าชิมกับเนื้อเขารู้นะเธอกำลังจะหาเนื้อแบบชิ้นเล็กๆนะ
ไม่ค่อยเผ็ด
เล็กน้อยใช่ไหม
ไม่เผ็ดเหรอจริงๆแกงเขียวหวานต้องเผ็ดด้วยเหรอเขาเพิ่งรู้อ่ะ
เผ็ดนิดนึงงั้นเอาเม็ดมันไปด้วยนะ
อืม โอเค แม่ใส่มะเขือต้นไหนครับ
เธอดูมาว่าไงอะคะ
ก็ใส่ตัวนี้นะ ใส่ไปเลยนะครับใส่ไปเลยจ้า
ใส่ใบโหระพาสุดท้าย
เอ้ยมะเขือของสีดำของเขา
ได้แล้ว
ใส่เยอะ
ใส่มะเขือเลย อันนี้แม่ชอบ
อันนี้ก็ผมก็ชอบนะเพราะว่าเขียวเลยก็แบบป๊อกป๊อกป๊อก
อันนี้เยอะไปเปล่าวะ แต่ก็เยอะก็อร่อยนะ
จริงเหรอครับ
เดี๋ยวก็สลดดูดิ
ไม่เป็นไร ล้างแล้วกัน
อ๋อใช้แค่ใบอย่างเดียวหัวเขาเพิ่ง
ยูน
รู้สึกว่าวันนี้ผมก็ผิดหลายอย่างแล้วนะครับทุกคนทำวิธีก็ดูมาผิดใช่ไหมครับจริงๆคนที่สอนที่ YouTube อ่ะสอนถูกนะครับแต่ว่าผมก็จำผิดไปหัวราพาก็ผมก็เก็บผิดสุดท้ายทำเสร็จแล้วก็รสชาติดีนะครับทุกคน ดีแล้ว มีคนช่วย ถ้าไม่มีใครช่วยผมใช่ไหมครับผมทำคนเดียวอาจจะวันนี้กินไม่ได้แน่นอนไม่อร่อย เป็นยังไงบ้างอ่ะ
น่ากินค่ะ
น่ากินเนาะ เนื้อต้องกินเนื้อใช่ไหมแกงเขียวหวานเนื้อเนาะก็มะเขือพวง
ฉุนขึ้นมาในหูจมูกเลยใช่ไหมเขาราดข้าวแล้วกิน
ว้า จริงเหรอ
อืม
ไม่เคยกินแบบเปล่าๆแบบนี้เหรอ
ไม่มีแล้วค่ะมันขึ้นจมูกค่ะ
แล้วก็ใส่น้ำอย่างนี้เหรอ
ค่ะเหมือนกินเหมือนซูชิอะค่ะ
อ๋อ อย่างนี้ใช่ไหม
ถ้าพูดอย่างนี้ถึงเข้าใจใช่ไหม
เออ
เป็นไงบ้างคะคุณยูทูบเบอร์
ทุกคนผมถือว่านะแกงเขียวหวานมีหลายแบบใช่ไหมครับแกงเขียวหวานไก่แกงเขียวหวานหมูผมกินเนื้ออร่อยที่สุดนะ
จ้ะ ใช่ค่ะ
ความคิดของผมนะ
ค่ะ
แล้วก็เมนูนี้นะครับทุกคนไม่ต้องซื้อกินเองก็ได้นะครับทำกินเองก็ได้
จ้ะ
แต่ว่าต้องดู YouTube หรือว่าทำวิธีดีๆนะครับทุกคนดูผิดแบบผมใช่ไหมครับออกมาไม่อร่อยก็ได้นะ
ไม่ใช่ดูผิดค่ะเธอจำสับสนดูหลายอันเกิน
ถ้ามีแบบนี้นะเขาคิดว่ากินข้าวแบบ3จาน4จานก็ได้นะเอาจริงๆพูดตรงๆ
จ้ะ
ไม่กินแล้วก็วันนี้ตกใจแน่นอน
ตกใจในความอร่อยใช่ไหมไม่ได้กินแกงเขียวหวานมานานแล้วเนื้อก็ไม่เหนียวนะ
ช้อนยูน่ะใหญ่ไปหรือเปล่า
ช่วงนี้ผมก็ทำอาหารไทยอย่างเดียวเพราะว่าไม่อยากให้แม่ไปซื้อน้ำแข็ง
ซื้อก็ไม่ได้ตอนนี้คุณลุงปิดร้านชั่วคราวโควิด
เรายังอยู่บ้านนอกใช่ไหมครับบ้านนอกก็ยังปิดทุกที่ใช่ไหมครับแต่กรุงเทพเธอคิดดูดิแค่ไหน
ลำบากกว่านี้
ไปกรุงเทพมันน่ากลัวมาก
ว้าน่ากลัวจริงๆนะครับเรามีงานที่กรุงเทพใช่ไหมครับแล้วก็ไปแบบร้านอาหารก็ปิดอะไรก็ปิดกินข้าวก็ไม่ได้เรากินข้าวยังไงรู้ไหมครับซื้อมาเราก็นั่งกินที่รถ วันนี้อร่อยเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับผมก็มะเขือผัดในกะทิไง ถ้าไม่ผัดจะไม่อร่อยขนาดนี้นะ
ไม่ใช่มั้ง
เมนูหน้าผมก็ทำแกงฮังเลให้ลุงแอบกินเมนูในวันนี้กับแกงฮังเลคือ FC แนะนำเหมือนกันนะครับทุกคน เราต้องขอบคุณ FC นะเพราะว่าถ้า FC ไม่เขียนใช่ไหมเขาก็ทำอาหารเกาหลีให้กินแล้ว
ขอบคุณให้ไวเลยค่ะ
แล้วก็ทุกคนไปเขียนคอมเมนต์ให้เยอะๆหน่อยนะครับเมนูแบบนี้นะแบบกินกับครอบครัวได้แบบมีความสุขเนาะ
แนะนำอาหารไทยนะคะ
<laughs> เคยส้มพูดอย่างเนี้ยส้มอ่ะจริงๆส้มชอบกินอาหารเกาหลีนะไม่ใช่ชอบกินนะก็กินนะแต่กินที่ร้านอาหารนะปกติผมทำใช่ไหมครับส้มไม่กินใช่ไหม รสชาติไม่เหมือนใช่ไหม
แม่ไม่ชอบที่มันเยอะไง
เยอะเกินไป
แต่ว่าแกงเขียวหวานอย่างเนี้ยวันนี้ผมทำเยอะไม่มีใครว่าเลยนะ
มันกินได้หลายมื้อไง
โอเคนะครับทุกคนเมนูในวันนี้ผมชอบมากนะครับแล้วก็ทุกคนเห็นใช่ไหมครับแม่กับส้มอ่ะทำหน้าแบบมีความสุขอ่ะทำอาหารอย่างนี้แล้วก็แบบทุกคนกินอร่อยก็ผมก็แบบมีความสุขนะแล้วก็ทุกคนเขียนคอมเมนต์แนะนำอาหารแบบนี้เยอะๆให้หน่อยนะครับช่วงนี้อ่ะผมก็ทำอาหารแล้วก็ครอบครัวเราว่ามีความสุขเพราะว่าทุกคนนะครับผมขอบคุณอีกที่หนึ่งนะครับขอบคุณครับเจอกันวิดีโอหน้านะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ